สวัสดีครับ FC ของช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า เมื่อนี้ กำลัง มาซื้อของครับซื้อรองเท้า เก่าครับพอดี อันเพิ่น ขายของอยู่นี่เพิ่นว่า เพิ่นเห็น แม่อุทัยอยู่เพิ่น ก็เลย พาเพิ่นเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์ครับ ครับมาเบิ่งนำกันเด้อครับสิได้เลขตัวใด ถ้าเบิ่งก็มักก็ ซื้อตามถ้าบ่มักก็ผ่านไปครับ ครับมาเบิ่งครับ ฮ้อนครับฝนสิตกโอ้ยเหงื่อแตก สิได้เลขตัวใด ถ้ามักก็ซื้อตามอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับถ้าชอบ บ่ชอบก็ผ่านครับครับไปเบิ่งนำกันครับ ใส่เบิ่งเลขตัวใดเนี่ย
นี่เด้นี่เด้
โอ้เลขคือตัวใหญ่แท้ เนี่ยโอ้โทรศัพท์ก็บ่ซูม เป็นเลขหยังครับพี่น้อง เลข
อันนี้อยู่ขานี่เป็นเลขสองบ่นี่อันนี้เลขสามแม่นบ่นี่พุ่งขึ้นมานี่ อันนี้คือจั่งออ่าง
ออกตัวน่ะ
เอออันนี้คือจั่งออ่างนี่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 เลขสามนี่
เลข
อันนี้คือจั่งออ่างนี่ก็เบิ่ง
อันนี้เบิ่งทางนี้ดูเบิ่งมองมาเบิ่งทางนี้
มันก็เป็นออ่าง
โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับอันนี้คือเลข
เลขสอง
3
สองออ่างกับเลขสามมาติดกัน
อันนี้ 9 1 3มันบ่
เบิ่งเอาแล้วก็สิเห็น
เห็นบ่ครับ อันนี้ก็คล้ายเลข3ครับ3 3 1 3 3 7 3จังซี่นะครับ อยู่คอนี่ยัง3ตัวบักใหญ่เลยครับเนี่ย อันนี้3 1 3คอก็เป็น3นี่ขาเด้เนี่ยเอ้า ขาเป็นเลขหยังนี่
เลขห้า
โอ้คือเลข5คักแท้
เลขห้า ขานี่
อยู่ขาเป็นเลข5ครับ
เลขห้า
เป็นเลข3เลข7เลข5ครับ3ตัวนี่ล่ะ เป็นเลขหยังอีกบ่ ทั้งนี้บ่
โอ้เนี่ย คันเบิ่งนี่มันก็คือสามเนาะนี่ก็ได้เนาะสามนี่คักกว่าหมู่เนาะ
นั่นล่ะครับ
นี่นี่นี่มานี่ก็สาม
อันนี้ก็คือจังเลข 3
เออตัวนี้ก็สามนี่ ติดกับออ่างนี่ก็สาม
อันนี้คล้ายๆออ่างออ่างนี่คือจังเป็นเลข
อืม สิตีเป็นหยังล่ะ
3 7 3 3 1 3แหละครับ แล้วก็มีคล้ายๆเลข5อีกครับทั้งนี้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับ ผู้ใด บ่มักบ่นี่ก็ผ่านไป ครับเบิ่งนำกันแหละเนาะครับ งวดที่แล้วก็ได้ มีเลข5เลข9เลข7เลข3มาสั่นผมว่ามันก็มา93ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ถ้ามักก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ